เอ้า ตกลงมึงสิกินตัวนี้บ่หรือยังไงนี่ เนาะ
ยัง
มึงสิกินตัวใดนี่
ตัวใดก็กินไปโลดก็คือซื้อนั่นตรงนู้น
อืม
เอาไว้จะ
สบายดีพี่น้อง
อย่าไปวนอ้ายนะลูก กูด้วยแค่ลูกมึงผัวแหลมน้ำบักยองนี่แหละปู่
บ่พร้อมเสิร์ฟแล้วข้าวปุ้นนะ
เออไปเลยได้เฮ้ยกับปุ่นนะ
เขาเอาไปเลยเด้
อืม
พูน
โอ้ยแนวนั้นติโฮย
เสิร์ฟกับปุ้นก้อนเข่าในยอกยกน้ำลัง
ซำพอ แสดงกูละมาถามว่า แสดงกูมาถามว่าอันเสิร์ฟแล้วข้าวปุ้นนะกูก็ได้ว่าจังบ่ทันเสิร์ฟเลยงวยงวย
สิเมิดเลย
แนวนั้นติมึง
ยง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 
อาศัยว่าบ่มีคน เอื้อย เอื้อยจะได้แล้วอันลูกชิ้นที่ว่าอันสิอันหยังหั้นนะ
เอาไว้แล้ว บอกว่าจงลูกชิ้นก็จงแต่ลูกชิ้นอีหลี
นี่ดำ
อย่างอื่นเลย
ร้อยร้อย ปอกให้บ่าวแหน่บ่ได้แม่นให้มึงกินได้นี่ ปอกให้กู
ไอ้ปอก
โอ้ยมึงสิไปกินหยังกอกข้าวปุ้นมึงก็กินไปติ ยายจะบ่กินบ่ข้าวปุ้น
น้ำล้างให้ผมกินก่อน
มากินโลดจะอย่าน้ำลังได้ซิ่งเขาแล้วนะเด็กน้อยนั่น
โอ้ยเหลือบักลายปวกข้าวปุ้น
สุกหัวมันออกแล้วเด็กน้อยนั่น
ว่ากันได้หน่อยกัน
อ้าว กูใหญ่กว่าโชว์อ่ะจังซี่
มันจะเข้าหรอเขากินกับปอบแกงง่ายเขาน่ะ
โอ้ยลอยมึงก็ปอกไว้ไว้เนี่ยกลัวกูก็อยากได้
ปอกประเดี๋ยวรถอันนี้แล้วปอกคือละใบ
อืม
ดึงออกปืดออกประเดี๋ยวละหัก
หัก เอามา นั่นเฮาบ่เบิดซ้ำลูก
หนวดกระบอกให้
พี่น้องแท้ๆผู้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 ข้าวปุ้นอยู่พู้น
พูดเขาจะกิน
ใส่ละอ้ายกูได้กินหรือยังวะ อ้ายหักกูอยู่ไสวะ เฮ้ยอ้ายเองเห็นอยู่ อ้ายหัก
เออเออเห็น
เธอได้กินหรือยังวะ
ก็สิขับไปกินน้ำหมูแหละ
อืมผู้ใดอันนั้นนะ
เองเดียวเห็นอยู่
เจ๊ฮัม ชุดแซ่บแมวแควเทศหาย
หยัง
นำข้าวปุ้นเอื้อย
เออ
เนอะ
<laughs> เออหักอะไร
บ่ได้ใส่กะทิได้เฮ้ยกะทิบ่มีบ่มี ต้องได้ว่าบอกให้จุ่มกะทิเอาซะเฮ้อ อยากได้หยังลูกน้ำร้อยน่ะ
พูดเอาเก็บเด้อ
เฮ้ยสิตามแล้วเฮ้ย หาได้เองอย่างไปหนึ่งก่อนนั่งหน่อยหนึ่ง มันเป็นจากได้ก่อนทางนี้นะ
เป็นอะไรซิมน่ะเป็นอะไรอืม
อ้ายกูไปทางซ้าย
บอกว่าอย่าซิมก็ยังว่า ซิมหยัง อ้าวสิซิมกับปุ่นกับว่า อ้าว
เจ๊ต่วนบ่เป็นคนบริหารน่ะ
ยัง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  มาทำไร มาทำไรกันตัวเอาดิเลยเพราะว่า
แซ่บบ่
ใช้ตีนไก่
กัดจนตาสวดตาดูน
เอายังเอามา
จากที่ตาแนมจนบ่เห็นตาจะดุดออกจากกระโบก
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ถิ่มลงอีกเด้อ เขาด่าหัว พี่น้องบ่ค่อย อั่นเอ้ยเอาบอก
เขาทำความสะอาดเดินวัดโตมามาหกวัด
อาลูกชิ้นก็เบิดแล้ว
เข้ามาก็มาตีนั่นตีนี่ อะไรยังไง คือเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
หลายจะแซ่
บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเดะ
จ้าเลยนะ
อืม
สมาธิได้
เอาเอาเอา
ป้าพ่อใหญ่คุณลูก
จานจาน
เอิ้นเขาเจ้ามากินแหละ
เห็นเจนะดำเขาคั่วพี่น้องเมื่อนี้เพิ่นนั่งสบาย
ผู้ใดกินแล้วก็ล้างจานมาแน่
จูไผจูมัน
จานเขาเรียกเอาจาน
ไม่ สวนเขา
ลูกชิ้นเบิดเรียบร้อย
เอายังไง มียังกับในหมองมันก็เบิด
หม้อเดียวนะบ่
ยังยังถ้วยถ้วยจานมาทันมา เน่มาแล้วจานจานมาแล้ว มาป้ามาเอา เน่กำลังมา
จาง
ใช่แล้วบ่มีพอเพชรผู้มา
เอากระตุกนะ
อยากได้ไม้ขีบบ่
ต้องจับบ่พอ พอบ่ พอบ่ผัก
แซ่บอยู่เฮ้ยน้ำข้าวปุ้นนะ
เจ็บเจ็บเลย อ้าวจับเอาบ่วง
กูสิไปซิมพู้น <coughs>
จับเฮ้ย พอบ่ อืม อืม
หึ หยัง
เอาเลย
โอ้ย เหี้ยซะ อือ
เอาบ่วง ป้าป้ายกเอาอยู่บ่
ขอบคุณไปเอามาอีก
กินแล้วโลดาว
ขอบคุณไปเอามาอีกทง
เอ้ย เอาข้าวปุ้นมันไป ลงไปละลายเฮ้ยน้ำมันน่ะต่วน ต้องการน้ำ อย่าให้มันแห้ง
สองบ่เลยพอบ่
ไปหานั่งแถวใหม่ ต้องไม่รีบกดเด้อ
เฮ้ย
เอ็งก็สอง สอง เบิดสอง เอ็งก็ใส่ละล้านก็มันบักบีมนะ
กินเผื่อผัว
สบายดีพี่น้องเออกินเผื่อผัว
ผัวบ่อยู่ก็เลยกินเผื่อผัว
กินเผื่อปากท้องอาเจ้านั่น
มึงก็กินเผื่อลูกมึงหั้นเด้
เดี๋ยวเอาให้เล่าบัดนี้
แค่ปีนะมะ
อิ่มหนำสำราญ
ใส่ลายดอกหน้ามัน
เผ็ดอยู่สู
เพชรเฮ้ยเพชรได้น้ำกระปุ่นนะ
สวัสดีท่านผู้ชม
สะคอนมาเด้อ
ของอุ้มนะเฮ้ย ไหนเมื่อส่งกระปุ่นให้ยายทอง
ไปไส
เมื่อส่งกระปุ่นให้ยายทอง
เอาลูกเอาเอา เอาเสะเสะ
อีหน่อยไปใส่หรอวะ เสียเสียได้แต่เจ็บปาก
ระวังเด้อเมื่อจะสดข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อ
อีใหญ่บ่
เอาโต๊ะมานั่งสิ
อืมเฮาละย้านเด้
บ่บั้มลงมาบ่
อืม
มีกะปีด้วยเนาะเฮ้ย มาหาแม่มาหาแม่
แค่ว่าว่าจะซื้อกะปิลืม
อยู่ห้านกู
มาหาแม่แม่เอาปลากินนี่นี่กินปลานี่
มาทันแล้ว มาทันเลย กินล่ะ
กินกะปิลงตามหลัง
แค่ว่าอยู่วานนี่นะ
เมื่อบ่
ตอบหนอนกันนะ
เมื่อแม่เอาปุ่นมาส่งให้ใส่กินนะ
กูได้ที่ซอยห้างบานิปงหมอ เอามาเบิดปัดยาเถอะ
กินละเมื่อก่อนแม่แล้วลูกในเพื่อสิล่างถ้วยล่างบ่วงอีก
สมพังเนี่ยใส่ถ้วยบ่
อืมใส่ถ้วยใส่ผ้าขาว อืม คุณพางยายทอง ของกัน คุณพี่ซื้อ มาจ่ายเงิน
หนึ่งสองสามยก
ใส่ใส่จะใส่น้ำลายเด้
ยายทำยังไงแน่
อ ตาสมตาหวาน
ยัดแดกว่าทะลุนะ
ได้
ป้าถ้วยใหญ่หนูเบิ
สาคอนมึงก็ใส่นะ
ยังเอ้ย
ดเลยนะ
เลยว่าผู้ใดกินข้าวปุ้นก็อย่าใส่น้ำลายเด้อยิ้มตาสมตาหวานเบิดมือเบิดเว้นได้สันดอก
ใส่ของแสบลงไปในนี่
เห็นว่าไปนั่งเยียบปัจจุบันอยู่บ่
เจ้าก็ได้ใส่บ่อยากหู้อยู่นี่
อืม
บ่ใส่ซ่าเลยติ
อืม เป็นกำหลักเอามาถ่ายให้เจ้าไพ่เอามาถ่าย
อืม
หักอันเห็นนั่น
เห็นผู้เดียวแล้วมาว่า
เห็นพอใหญ่เพชรมาส่องหมอหนัก
เรา มันแม่นแน่มันอยู่เอื้อยจ้ะวะ
แล้วว่าใส่อันใส่เด้อเราไม่จังแค่
ว้าว
เองก็บ่ได้สนใจกับหมอ
แม่นเด้เนาะ ครั้งแรกได้หนึ่งเคยเห็นไปเคยใส่เถื่อ
อืม อืม
ให้บอกใจ
กูอยากหัวเด้อ
ว่า
เลือดออกเรื่อยๆนี่
สวก
อ่ะอ่ะฉันบอก
ใส่บ่เบิ่งเอา
อืมเอาเวลา
น้ำข้าวปุ้นใส่ซ่า
บุญนะบุญนะ
กินน่ะ
บ่วงใส่โยกใส่โลด
นะมานี่ครับบุญนะเฮ้ย
เวลากินแล้วมันออกโลดในบาทน่ะ
ย่ามันกินแซ่บกินนัวละพอ
นี่เบางแน่นี่ มันใหญ่ทอดปลานี่
โยกค่ะโยกเออโยกใส่นั่นนั่นแล้วเออมาเข่าหน้าเข่าค่ะ
เมื่อไปนอกไปหนาซะนี่แม่นว่าเนี่ย
อาหารเด้อค่ะ
ไป
อันนี้อ่ะอันนี้มันคือสิบ่อยากมาเนาะ จ้าเวลาเว่าเล่นพอวันที่สิบหาบัดนี้เอื้อยเว่าคือว่าอัน
อืม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวฮอคออนุญาตหาถ้วยหาบวงกินก่อน
นิ้วสิมาเดี๋ยววันที่เก้าคือว่า
อันแสดงจะถ้วยว่าแต่ใส่เป็นไงนะ
อันแม่ถามว่าบ่ห้ำอันโตก็เฮ็ดได้อยู่บ่ห่วยคันเฮ็ดบ่ได้เขาก็ส่งไปเมื่อแต่มือหนึ่งสองมือพุ่นแหละเพิ่นว่าอีกได้
ปลาด้วงอาหารมีใบเดียว บางทีขั้นที่มันบางอย่างเนาะ
สู
จ้ะ ตั้งคุณใช้ตั้งเขานะ
อิหยังอะนะ
นะคะตั้งอยากพูด
โอ๊ย
การไผตัวนี้
เอือบ แหลกลาน
โอ้ยใส่ให้ร้านไส้นั่นแหละ
มันแม่งกินแล้วนะ
อืม
มันจะแตก
ไอเทียบรุ่นน้ำในกว่าเห็นว่าก็ดี
น้ำข้าวปุ้น
เฮ้ย
น้ำข้าวปุ้นนาง
คือเอากุญแจรถเลย นั่งคุยได้มือน่ะ
ไปคือเมื่อแล้ว เอื้อเจ้าจะกินยังไงอ่ะนะ
เอาก็กินใส่กระปุก
เรากินปลานิลบ่ได้
อันนี้ หามหามพี่วันนี้ออกมาก่อนเนี่ยเผื่อกูจะได้ออกมา
บ่สูยังเหลือจักโลเดี๋ยวนี้ข้าวปุ้นเนาะ
อืมอืม
เออ เนาะ มันก็คง มันก็บ่ได้หลายเนาะ สามสี่โลนะ หกถุงนี่
มาหาดูฮะ
เนี่ยตั้ง พอเกี่ยวกับจำปา มองยพอ
เอาเมื่อแล้วตั้งไว้ในกระทามเด้อ
พี่ไปมาดอกเอ้ย
ไปตำเฮ้ย บักหุ่งนะ
ตั้งในกระทามเนี่ย
ตำโลด
มันคุยจะออกไปเองเข้าใจบ่
มันเที่ยงแล้วนี่
เก็บขออันเตรียมมันกับข้าวต่อ
เอามาพี่ แยะ จ้ำปลาน่ะพี่
กูกินก่อนสู้ ไปแต่งแต่ง
โอ๊ย แมงวันส้มตำนี่ หิวข้าว ตำบักหุ่ง ใส่แป้งนัวแล้ว
ใส่แล้ว
ใส่น้ำนะเรียน มันใส่น้ำนะแปร มันเผ็ด แต่ตัวเพชรน้อยหนึ่งตัวบ่เพชรมันใส่ตัวเพชรบ่เพชร
อืม คือเป็นตาแซ่บแท้กูจานหนึ่งเด้อ
น่ะยองเลยค่ะ
อีหลี
ยังไม่ขนาดยังไม่ให้ถั่วได้นี่
เฮ้ยเจ๊ดำ ลวกปลานะเฮ้ย จ้ำปลานะเฮ้ย
ฮะ
ในในท้องในท้อง
แต่ว่าแซ่บอันนี้ได้
เฮ้ยเฮ้ย อู้กันกูบ่ด่ามึงก็บ่ลงเนาะ มึงพะแลนแล้วมายังบาดนี่
ไปล้างมือคุณลูก
เอาแล้วยามกินบัดมาเมื่อเมื่อ
กูกินดอก กูอยู่เพื่อนกูก็ได้กินแหละกูเข้าตู้ไว้แหละ
ว่าเขาตู้แล้ว
กูอยากย่ำได้
เอ้ย
แซ่บอยู่
พื้นนี่กา พื้นนี่กาไอ้เตี้ย มัน ข้ามไปหยอกไปเลิกกัน อยู่ในซ้อนของคนไหนบ่เตี้ยก็บอกข้ามไปเลยเตี้ยตัด
เฮ้ย จะออกมาเดี๋ยวมึงกับข้าวเอาปลามาให้กินว่ะ
เผ็ดอยู่ เผ็ดเกิน กระตาเขาอยู่ไสนี่
โอ้ยปลาแดกมึงตัวนี้แซ่บเลย มึงอย่าว่ามึงเอาลงมา เฮ้ย เฮ้ย
เออแม่แน่เนาะเอ้ย
กูบอกว่ามึงขึ้นไปอันนั้นนะมึงเอาอันนั้นเด้อ
เออ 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 พักกระเจ็บประกาศ
ใส่หม้อนะบ่
เอ้ย
สิไปลวกปลานี่
เฮาน้อยใจแล้วเอ้ยเฮานี่
หมอน้อยบ่
ก่อนด่วน
หมอน้อยมาแก้วนะฮะ
เออเออ
นัวปะทะนัว
เอาไปหน่อยนะ สิเที่ยวมาหาคุณมาตอนแรกอย่างคุณเอา พอใหญ่อันนั้นให้เราซื้อนี่ก็พอใหญ่ที่อ่ะเต็มคนละทง เพิ่นว่าให้กูอันพักอันห่อนหือแม่กูน่ะนายคนไหนหน่อยน่ะมึงหายร้อยหนึ่งกูซื้อของมึงแหละมึงกูซื้อแม่งัว
ซื้อหยังไปให้งัวนะ
ซื้อพัก
ซื้อผักในท้อง
คำอ่อนไปเห็นพักข่อยสิซื้อพักข่อยไปให้งัวเอาหมูให้สามหน่วยอีกคืนนี่ มึงก็เอาหมูเพิ่มเด้อ
แต่งมึง
ซื้อซื้อ
แต่งเลยเฮ้ย
ซื้อไปให้งัว
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่ที่ เลี้ยงขนมจีนชาวบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆขอให้เป็นบุญเป็นกุศล เดี๋ยวเราสิลวกปลากินก่อน กับตำบักหุ่ง